สวัสดีค่ะ มาพบกับช่อง B and P สลามอีกเช่นเคยนะคะ
ไม่มีสลามนะคะ
เอ้ย ลืมไปค่ะ ขอโทษค่ะ
ค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาสอนทำสลามโนกาวโนน้ำยาทำสลามนะคะ อาจจะเป็นยังไงจะน่าเล็กแค่ไหนเดี๋ยวเราไปดูกันเลย
ค่ะ
นี้นะคะก็จะเป็นตัวอย่างสีเขียวที่เราทำไว้ นี่นะคะก็จะจิ้มฟิน แล้วก็จะฟูๆหนึบๆหนับๆนุ่มๆนะคะ คือเล่นดีอะค่ะ ยืดได้ด้วยนะ แผลได้ เนื้อเนี่ยถ้าเราเก็บไว้นานๆนะคะ มันก็จะออกเย็นๆตามสภาพอากาศเนาะ
แล้วถ้าวันไหนมันร้อนนะคะ
มันก็จะ มันก็จะไม่ร้อนหรอก แต่ถ้ามันเย็นอะมันจะเย็น ถ้าสภาพอากาศเย็น โอเค เดี๋ยวเราไปดูอุปกรณ์กันเลยค่ะ อย่างแรกนะคะ ก็จะเป็นถ้วยผสมแล้วก็ช้อนผสมค่ะ
อย่างที่สองนะคะ ก็จะเป็นสบู่ชูกุบุสึค่ะ
อย่างที่สามนะคะ ก็จะเป็นโลชั่นอะไรก็ได้ค่ะ
อย่างที่สี่เป็นแป้งเบบี้ไมล์ค่ะ
อย่างที่ห้าเป็นน้ำเปล่าค่ะไอ้
อย่างที่หกนะคะ ก็จะเป็นตาเพชรนะคะ หรือของตกแต่ง แล้วก็บะหมี่สีค่ะ
อย่างสุดท้ายนะคะ ก็จะเป็นสลามสูตรอะไรก็ได้นะคะ เอ่อ ที่เราไม่ใช้แล้วนะคะ หรือที่เราซื้อมาไม่ค่อยได้เล่นนะคะ เราก็จะมาประยุกต์ใช้ในสูตรนี้ได้เลย โอเค โอเคแล้วมาเริ่มกันเลยนะคะ
ค่ะ
อย่างแรกเราก็จะใส่ครีมอาบน้ำนะคะ ลงไปหนึ่งช้อนหรือตามที่ต้องการ อยากทำมากก็ใส่มากนะคะ อยากทำน้อยก็ใส่น้อย ประมาณนี้เลยค่ะหนึ่งช้อน หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะใส่น้ำเปล่านะคะ ไปปริมาณหนึ่งช้อนให้เข้ากัน แล้วก็ตีให้ขึ้นฟูเลย
ค่ะ
กระดิ่งกระดิ่งกระดกกระดิ่งกระดกโอเคมาหนึ่งช้อนแล้ว แล้วก็ตีตีให้เป็นฟองเลยนะคะ เอ่อ การตีให้มันเป็นฟองเนี่ย <coughs> มันจะต้องใช้ระยะเวลาในการตีเนี่ย นานหน่อยนะคะ ดูดิสลับตัวเนี้ยมุกด้วยอ่ะ สวยมากเลยนะคะที่เราทำไว้ เพราะว่าเราใช้สีอะคริลิกมุกนะคะ มันก็เลยแบบว่าเป็นเรื่องมุกมาต่อ เดี๋ยวเราจะขอตีๆไปเรื่อยๆก็แล้วกันนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะให้ดูไประยะเนาะ จะได้ไม่เสียเวลาสักครู่ค่ะ โอเคค่ะ ตอนนี้เราก็ตีเรื่อยๆได้ไปประมาณนี้นะ เนื้อมันก็แบบเริ่มเนียนแล้วนะคะ แต่เราจะตีต่อไปให้มันไม่มีฟองใสๆแน่เลยนะ แบบให้เนียนสุดๆเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวมาดูกันอีกทีนึง โอเคค่ะ เราก็จะประมาณนี้นะ แบบที่มันพอตั้งยอดได้อะ นี่เลยนะ แล้วก็จะมาใส่สี ใส่สีเข้ากล้องหน่อย อันนี้จะไม่ใส่ก็ได้นะคะ แล้วแต่เราอยากได้ความสวยงาม
ค่ะ
นะคะ เยอะไปปะเนี่ย
ไม่รู้ค่ะ ฉันไม่รู้คุณแล้ว
โอเคค่ะ
นี่นะคะ ตอนนี้ฟองของเราก็มีจุดสีฟ้า แล้วก็จะคน
ก็คน ใครจะตีต่อก็ได้นะคะ มันจะได้ฟูมากขึ้น สีสวยเนาะ
ไหนสิ
มันก็จะคนเข้ากันยากนิดนึงนะคะ ถ้าตอนที่เราใส่ครีมอาบน้ำใส่น้ำแล้วอะเราอาจจะใส่สีไปตอนนั้นก็ได้นะคะ คนต่อให้มันอยู่ในกล้อง
แล้วมาดึงทำไมล่ะคะ
มันออกนอกกล้อง
ฟองสบู่ <laughs> โอ้สีฟ้าจัดมากอะ
หลังจากนั้นนะคะ ใครมี glitter เออหรือว่ากากเพชรนะคะ
นี่
ก็สามารถใส่ไปได้เลย
ต้องตีให้มันเข้ากันนะคะ
นี่ค่ะกากเพชร สีสวยเนาะ
ยังใส่ไปยังนะคะ
ใส่ไปแล้วค่ะ
โอเคนะคะ นี่นะคะ เป็นจุดประกายวับ
แล้วเราจะใส่สีอะไรอีกไหม
แต่ว่าถ้าใส่สีนั้นไปเลยมันก็จะดูกลมกลืนมาก คือเหมือนไม่มีกากเพชร แต่มันจะวับวับ
ใส่สีม่วงหน่อยไหม
ได้ลองดู
โอเค คนต่อไปอย่าให้กล้องเงียบนะ
ค่ะ ไม่เงียบค่ะ ว่าตั้งยอดได้เยอะกว่าเดิม
อ่า แล้วก็ต้องขอแจ้งนิดนึงนะคะ
น้ำเงินนะ
ตอนนี้นะเราได้บะหมี่เผ็ดเกาหลีมาแล้วนะคะ ตามที่ใฝ่ฝันไว้เพราะว่าอยากได้มานานมากเลย ตอนนี้ได้มาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะทำ challenge ลงในไม่ช้าไม่นานนี้นะคะ โอ้ย แกะไม่ออกอ่ะ
ใจเย็นค่ะ
มือลื่น
คุณ นี่นะคะ จริงๆแล้วตามความจริงคือมันเป็นสี
สีฟ้า
เออ มันออกน้ำเงินคำคาฟ้าๆนะคะ แต่ว่ามันในกล้องมันจะเห็นเป็นสีฟ้าแบบอ่อน
ในกล้องนี่แบบเห็นอะไรที่มันไม่ตรงความจริงมากเลยนะ
ใช่
เสร็จแล้ว นี่สีม่วงนะคะ ใส่เลย
นี่นะคะสีม่วง ลองใส่ไป
โอ้ มันแบบเห็นชัดเนาะ
สวย
แค่นี้พอ หลังจากนั้นนะคะ ใครมี glitter รูปอะไรนะคะ ก็ใส่ลงไปได้เลย เราเลือก glitter รูปดาวนะคะ สีน้ำเงิน เอ้ย ไม่ใช่สีสีน้ำเงิน สีเงิน ใส่ลงไปไม่ต้องเยอะมากก็ได้นะคะ โอเค หลังจากนั้น เมื่อกี้นะคะ เราใส่ น้ำหนึ่งช้อน ครีมอาบน้ำหนึ่งช้อน ลงไปสองช้อนนะคะ เพราะฉะนั้นครั้งนี้เราก็จะมาใส่แป้งเด็ก Baby Mine นะคะ สองช้อนคือเท่ากับจำนวนน้ำ แล้วก็จำนวนครีมอาบน้ำที่ผสมกันที่รวมกันนะคะ มา หนึ่งช้อน เสียงซูซ่ามาก
เฮ้ย เสียงฟุ้งฟิ้งอะ อยากให้ท่านผู้ชมได้ยิน
อ่ะสองช้อน
เหมือนแม่มดปรุงยา นี่นะคะ
ฉุน
ควันขลบขบเคี้ยว ค่ะ
พอเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะใส่เอ่อโลชั่นนะคะ ครึ่งหนึ่งของแป้งนะคะ ก็คือหนึ่งช้อนค่ะ เออไม่ต้องเต็มดีก็ได้นะคะ เพราะว่าเจ้าตัวฟองเนี่ยมันนุ่มอยู่แล้ว แต่ว่าเราแค่อยากจะให้มันนุ่มกว่านี้นะคะ คืออันที่จริงไม่ต้องใส่เลยก็ได้เนาะ เราก็กลับประมาณนี้นะคะ ไม่ต้องเต็มมากค่ะ พอคนเข้ากันแล้วนะคะ ก็จะมาถึงช็อตสุดท้ายนะคะ การใส่เอ่อสลามนะคะ อันนี้จะออกแบบว่าเป็นเอ่อเขียวแก่ออกดำๆนะคะ มุกเล็กน้อยนะคะ เดี๋ยวเล่นให้ดูก่อนเนาะ เนื้อเนี่ยนะคะ ก็จะออกเย็นๆมากเลยค่ะ เกิดจากการที่บิวนะคะ แล้วก็น้องพลอยเพียงเนี่ย ได้ทำการเออเขาเรียกอะไรตกแต่งสลามไปนะคะ ตามคลิปที่เมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะคะ แต่ยังไม่ได้เอาลงนะคะอันนี้เป็นสลามของบิวนะ สลามของน้องพอเพียงอ่ะ ใช้ทำสูตรแรกไปแล้ว โอเคมานะคะ เดี๋ยวก็จะเอามาใส่กันนะคะ จะพอหรือเปล่าไม่รู้นะคะ เพราะว่าเราเอ่อฟองเราของเราเยอะมาก ค่อยๆใส่ไปทีละนิดทีละน้อยก่อนนะคะ เพราะว่าถ้าใส่สลามเยอะมันจะไม่แข็งนะคะ สูตรนี้ ตามอย่างที่บอกไปนะคะ เมื่อคลิปที่แล้วเนาะเราได้ทำสลามสูตรเอ่อโนน้ำยาทำสลามนะคะ ครั้งนี้ก็เลยจะมาโนกาวโนน้ำยาทำสลามนะคะ แล้วก็ถ้าเราได้เอ่ออุปกรณ์ทำสลามโนกาวจริงๆมาแล้วนะคะ ตอนนี้นะพอเพียงกำลังฝากเพื่อนซื้ออยู่นะ ถ้าได้แล้วนะคะ ก็เดี๋ยวเอามาถ่ายลงแน่นอน นี่นะคะโอ้ยเป็นเร็วสีสวยเนาะ
ใช่
นี่นะคะ ประมาณนี้เราก็จะใส่ลงไปอีกนะคะ ประมาณนี้นะ แล้วก็คน เออก็ต้องขอแจ้งนิดนึงนะคะ ถ้าใครที่มีคีเรอินะคะ หรือว่า อะไรก็ได้นะคะ ที่มันเป็นโฟมพวก Clean and Clear โฟมโกนหนวดนะคะ ก็ให้เราปั๊มใส่ลงไปตามที่ชอบเลยนะคะ แล้วก็ใส่สีกากเพชรตกแต่งได้นะคะ แล้วก็ไม่ต้องใช้ครีมอาบน้ำกับน้ำเปล่านะ แต่ว่าอันนี้คือว่าเราไม่มีค่ะ
อืม
เรามีโฟมโกนหนวดนะคะ แต่ไม่สามารถใช้ได้นะคะ เพราะว่าเป็นของคุณลุงนะคะ ต้องได้รับอนุญาตก่อน เราก็เลยทำแบบนี้ก็แล้วกันนะคะ เพราะว่าฟูแบบนี้มันก็นุ่มไปอีกแบบหนึ่งค่ะ ก็ให้ดูสำหรับคนที่เออไม่มีคีเรอิด้วยเลยนะคะ เอาอีกไหม คนอันให้ละลายก่อนนะ
มันก็เหนอะเหนอะหนะหนะนะ
ถ้าไม่พอนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปเอาสไลม์สูตรอื่นมาเติมอีกนะคะ เรามีสไลม์สีเขียวแบบเยอะมากเลยอะ ไม่รู้สิว่าทำไมเราใส่แต่สีเขียว ไม่รู้ตัวเองเหมือนกันนะชีวิต อะไร จับได้ยังอะ
ได้ค่ะ แต่ว่ามันจะ
เออตอนนี้นะคะเราก็
นี่ไง เลย
สามารถลด <laughs> สามารถนะคะนวดได้แล้ว
คุณคะช่วยมาฝากฟอง ที่นิ้วพี่สันไปด้วยนะคะ
นี่นะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราขอนวดนวดแป๊บหนึ่งนะคะ แล้วเดี๋ยวมาดูตัวที่เสร็จแล้วกันค่ะ โอเคค่ะ นี่ ก็สลามมันไม่ค่อยจะเพียงพอกับฟองที่เราทำนะคะ เราก็เลยขอเพิ่มเอ่อเจ้าสลามในนี้ลงไปนิดนึงนะคะ นะ ถ้าใครนะคะที่มีสลามเยอะหรือว่าสลามที่มันแบบว่าค่อนข้างแข็งนะคะ ที่เราไม่ชอบเนี่ยเอามาใส่ได้เลยนะคะ จะได้เป็นก้อนเร็วๆค่ะ ตอนนี้นะคะมันก็ฟูมากเลยนะคะ ถ้าเราปล่อยทิ้งไว้สัก สักวันหนึ่งนะคะ หรือว่าสักครึ่งชั่วโมงเนี่ย มันก็จะจิ้มฟินกว่านี้นะคะ เพราะว่ามันจะเริ่มหายฟูนะคะ แต่ถ้าคนที่ชอบแบบว่าฟูๆอย่างนี้นะคะ ก็เป็นอะไรที่สนุกมาก เพราะว่ามันแผ่ แผ่ได้ดีมากเลยนะคะ กากเพชรสวยเนาะ สีม่วงอะ นี่ จิ้มฟินนะคะ ยืดนะคะ ยืด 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 แล้วก็แผ่ได้ดีมาก โอ้ย ขอโทษค่ะ โอเคค่ะ คลิปนี้นะคะ เราก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันคลิปหน้า บ๊ายบาย
บ๊ายบาย